ต้มจืดฟักใส่น้ำมะนาวดองหน้าตาน่ากินไหมคะทุกคน ทุกคนเราลองขึ้นไปดูอีกทีนะเรารู้สึกแบบ เราได้ยินเสียงเหมือนคนเดินจริงๆนะบนบ้านเราอะ่ะ เนี่ยเราก็สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะเราจะเชิญทุกคนมาทำต้มจืดฟักนะใส่น้ำมะนาวดองเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ มีน้ำนะคะ ใส่น้ำไปเลย เปิดไฟเลยค่ะ มีฟักนะคะเป็นฟักแก่นะคะ อ่าหนึ่งหัวก็ประมาณเกือบหนึ่งกิโลค่ะ นี่เป็นโครงไก่นะคะกับอกไก่ผสมกันมาแล้ว ที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือมีมะนาวดองเดี๋ยวเราจะใส่ไปทั้งทั้งน้ำทั้งมะนาวเลยนะคะ มีเห็ดหอมสี่ดอก แล้วก็มีสามเกลือนะคะตำหยาบๆประมาณนี้นะ เครื่องปรุงนะคะก็มีเกลือ มีน้ำปลานะคะ มีซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันหอยหน่อยนึง แล้วก็มีรสดี ปิดฝาก่อนนะคะรอให้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวใส่ไก่ค่ะ ทุกคนน้ำเดือดประมาณนี้ก็พอนะคะ เราใส่ไก่ไปเลยค่ะ ทุกคนเรามีเรื่องจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้เราตกใจมากเลย เราทำเราหุงข้าวอยู่ ใช่ไหมเราได้ยินเสียงไม่รู้เหมือนมีคนเดินอยู่บนบ้านแต่ว่าตอนนี้บ้านเราอ่ะมีเราอยู่แค่คนเดียว เพราะว่าลูกสาวเราออกไปเล่นข้างนอก แล้วเราก็เดินขึ้นไปบนบันไดนะเราขึ้นไปดู ก็ไม่เห็นมีใครอยู่บนบ้านแต่เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราหุงข้าวอ่ะ เราได้ยินเสียงคนเดินบนบ้านเราเลยนะ เหมือนเหมือนเป็นเสียงคนเดินเลยอ่ะ ขนยังลุกเลยเนี่ยตกใจมากเลย แต่ว่าขึ้นไปดูแล้วไม่มีอะไรนะ เนี่ยค่ะแล้วก็ เดี๋ยวก็ต้มจนกว่า น้ำจะเดือดนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยช้อนฟองยังไม่ต้องใส่พวกเครื่องปรุงนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะช้อนเอาฟองออกก่อน ทุกคน เอาใหม่เดี๋ยวเอากล้องวางตรงนี้ก่อน ทุกคนเราลองขึ้นไปดูอีกทีนะเราทุกคนเราลองขึ้นไปดูอีกทีนะเรารู้สึกแบบ เราได้ยินเสียงเหมือนคนเดินจริงๆนะบนบ้านเราอ่ะ เนี่ยเราก็เลยขึ้นไปดูอีกทีนึง เราเดินขึ้นบันไดค่อยๆเดินขึ้นบันไดมองขึ้นไปข้างบนนะมองหันไปตรงห้องน้ำแล้วก็ไปตรงประตูหลังบ้านเราเห็นประตูหลังบ้านแง้มอยู่ เราตกใจมาก เราก็เลยเออเดินถือตะหลิวไปอันนึงนะตะหลิวเนี่ยแล้วก็เดินเดินเดินขึ้นไป ชะโงกไปหลังบ้าน ลูกชายคนโตเรากลับมาแล้ว เขากลับมาตอนไหนเราไม่รู้เลยอะเขากลับมาในบ้านแล้วเขาก็ ขึ้นไป หลังบ้านไปดูต้นไม้เขาหลังบ้านโหเราตกใจหมดเลยโอเคที่เราได้ยินเนี่ยถูกต้องแล้วเราได้ยินเสียงคนเดินบนบ้านแต่ว่าลูกชายเรากลับมาจากทำงานแล้ววันนี้เงียบมากแล้วเราเรียกนะเราเรียกลูกสาวเราก็ เขาก็ไม่ขานไงเราก็คิดว่า ไม่มีใครเข้ามาในบ้านไง โอ้ สรุปไม่มีอะไรค่ะจบข่าว เดี๋ยวเรามาดูน้ำ เนี่ยเป็นฟองอย่างนี้นะเดี๋ยวเราตักฟองช้อนฟองออกนะคะ ค่อยๆช้อนฟองออกนะคะเพราะว่าฟองเนี้ยจะทำให้น้ำซุป มันขุ่นสีน้ำซุปจะไม่ใสนะถ้าเราไม่หมั่นช้อนฟองออก นะคะช้อนฟองออกไปก่อน เหตุผลที่เราไม่ใส่สามเกลอนะเครื่องปรุงอ่ะเครื่องที่เราตำเอาไว้นะคะเพราะว่าถ้าเราใส่ไปตอนเนี้ย แล้วเราต้องมานั่งช้อนฟองเนี่ย เราก็จะช้อนเครื่อง เครื่องที่เราตำไว้อะเครื่องหอมอะความหอมก็จะออกไปด้วยนะ เราก็เลยยังไม่ใส่เราต้มน้ำเปล่าเนี่ยไปกับไก่ก่อนแล้วก็หมั่นช้อนฟองออกจนกว่าน้ำจะใส นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ สามเกลอลงไป เดี๋ยวดูนะว่าเราทำยังไงทำง่ายมากไม่ยากเลย ก็ใส่เกลือไปก่อนเลยนะคะใส่เกลือไปเลย ใส่เกลือไปประมาณนี้ก่อนปลายปลายช้อน เบาไฟนิดนึง เนี่ยค่ะ มันช้อนฟองออกนะเนี่ย ต้มไปแล้วก็ช้อนฟองไปนะคะเจาะช้อนจนฟองหมดเลยนะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบสี่นาทีแล้วนะทุกคนมันมืดแล้วไงวันนี้ทำกับข้าวช้ามาก ทุกคนเดี๋ยวช้อนฟองออกให้หมดเลยนะ แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะ ตุ๋นไปก่อนค่ะ ทุกคนเมื่อกี้น้ำซุปมันล้น เราปิดฝาอย่างเงี้ยปิดฝาสนิทเลย แล้วเปิดไฟแรงไง สักพักหนึ่งล้นเลย ทุกคนลืมไปว่ามีคนอรสไก่ นะไม่ต้องถ้าถ้ามีคนอเนี่ยไม่ต้องใส่ผงปรุงรสนะคะ เราลืมไปว่าเรามีคนออยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวใส่คนอไปหนึ่งก้อนนะคะ ใส่สามเกลือไปเลยค่ะ เพราะว่าน้ำซุปใส่ละ ใส่เห็ดหอมเลยนะคะ ใส่ฟักเลยค่ะ ใส่ฟักแล้วต้มต่อไปเรื่อยๆจนกว่าฟักเริ่มจะสุกนะคะ เสร็จแล้วให้ทุกคนใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาเข้าไปเลยค่ะ เติมน้ำปลา เมื่อกี้ใส่เกลือไปแล้วนะ เติมน้ำปลาให้หอมนะคะ ก็ ใส่น้ำมันหอยเนี่ย ให้ให้น้ำซุปเนี่ยเขาเขาเป็น เหมือนมีเงาเงาอะค่ะ ใส่ไปนิดนึงไม่ต้องเยอะนะ ใส่เพื่อที่จะให้น้ำซุปเขามีสีสันสวยขึ้นนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวเนี่ยจะช่วยเพิ่มสีสันให้กับน้ำซุปนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย แล้วก็ใส่น้ำมะนาวดองลงไปเลยนะ อย่าเพิ่งใส่มะนาวนะ ใส่แต่น้ำมะนาวลงไปก่อน ทุกคนเราชิมรสชาติแล้วนะ รสชาติโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่มะนาวดองไปเลย เพราะว่าฟักก็ใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่มะนาวดองเนี่ยไปตอนท้ายนะ เพราะว่าเราจะไม่ใส่ไปตั้งแต่ต้นนะ เพราะมะนาวดองมันจะทำให้น้ำซุปขม ถ้าเขาแตก ใส่ไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปคนแล้ว แล้วเราก็ตุ๋นไปจนกว่าฟักจะสุก ตุ๋นต่ออีกค่ะจนกว่าฟักจะสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสุกหรือยัง โอ้ทุกคน หอมมากๆเลยค่ะสุกแล้วนะคะ ต้มจืดฟักใส่มะนาวดองนะหอมมากๆเลยเนี่ยพยายามอย่าให้มะนาวลูกมะนาวแตกนะเดี๋ยวมันจะขม เนี่ยเราลองชิมแล้วหอมมากหอมมะนาวดองแล้วก็หอมน้ำซุปมากๆเลยค่ะ สุกแล้วนะเดี๋ยวเราใส่ผักชีโรยผักชีไปเลยนะ โรยผักชีให้จมไปในน้ำเลยนะคะแล้วก็ปิดไฟเลยจ้า ลองไปทำกันดูนะคะทำง่ายๆค่ะไม่ยากเลยน่ากินมากๆซดน้ำลุ่มคอนะคะซดน้ำฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ทุกคนอย่าลืมไปทำตามกันนะคะทำง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ